ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราจะไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของวันนี้ครับกับงานเปิดตัวรายการใหม่ทาง Modernine TV ซึ่งเหล่าคนผู้จัดรายการน้ำดีนะฮะก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะเสิร์ฟความรู้ผสานกับความบันเทิงให้คุณผู้ชมได้เต็มอิ่ม ตอนนี้พี่ฝนครับพร้อมแล้วนะฮะรายงานสดจากโรงแรมพูลแมนถนนรางน้ำเชิญพี่ฝนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานแถลงข่าวผังรายการใหม่ทาง Modernine TV นะคะ ภายใต้แนวคิด Sharing Inspiration แรงบันดาลใจแบ่งปันสู่สังคมนั่นเองค่ะ ส่วนจะมีรายการดีๆ อะไรน่าสนใจกันบ้างนั้น ฝนก็จัดมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รู้กันก่อนใครเลยค่ะ นี่คือบางส่วนของรายการน้ำดีที่อสมทคัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมต้อนรับศักราชใหม่ 2557 ภายใต้แนวคิด Sharing Inspiration แรงบันดาลใจแบ่งปันสู่สังคม ที่นำเสนอความบันเทิงในรูปแบบที่แตกต่าง สนุกสนานผสานความรู้ สอดแทรกแง่คิดและก็มุมมองใหม่ๆ เพื่อให้คุณผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
คือทำอย่างไรเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ชมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติต่างๆนะครับจากรายการของเราเนี่ยเมื่อเราชมรายการของอสมทแล้วเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็เราพยายามจะทำให้ รักษาความเป็น edutainment ของช่องเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราก็มีทั้งบันเทิง แล้วก็มีสาระควบคู่กันไป
เริ่มกันตั้งแต่เช้ากับรายการวาไรตี้คุยข่าวบันเทิงสุดแซ่บตกมันบันเทิงที่ได้2คนข่าวตัวจริง บอยทิติพรและเต็นวสินรับหน้าที่พิธีกรหลัก และเพิ่มดีกรีความแซ่บด้วย3พิธีกรเซเลบบุ๋มปนัดดา ชมพู่ก่อนบ่าย และดีเจเจ๊แหม่มที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเมาส์มอยข่าวบันเทิงแบบรู้ลึกรู้จริง ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามาเจอกัน2บทบาทคือเราผมกับพี่บอยเนี่ยก็เป็นคนเบื้องหลังทำข่าวมาก่อนแล้วคราวนี้ก็จะได้มีโอกาสมาร่วมกับคนเบื้องหน้าทั้งพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็พี่เจ๊แหม่มแล้วก็มีชมพู่ก่อนบ่ายอีกก็คือจะเอาข่าวบันเทิงเนี่ยแล้วก็อีกหลายเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ว่ากระแสสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ตรงและเป็นความจริง เพราะว่าประชาชนเขาก็ดูออกว่าแบบเอ้ยแค่เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ มุกนี้เลิกเล่นได้แล้วมุก
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะยังมีรายการน่าสนใจอีกเพียบ อย่างรายการทำอาหารที่มีกูรูของอร่อย มาจับตะหลิวโชว์เสน่ห์ปลายจวักให้ได้ทึ่งกันหลายท่านเชียวเลยค่ะ ทั้งมาดามตวงฟู้ดเวิร์กทุกวันพุธ 10 โมงครึ่งและอีกหลากหลายรายการ รวมถึงรายการยิ่งศักดิ์แฟมิลี่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทุกวันอังคาร 11 โมงค่ะ
รายการยิ่งศักดิ์แฟมิลี่เป็นรายการทำกับข้าวสนุกสนุกในสไตล์ครอบครัว โดยเฉพาะยิ่งตำรับอาหารนั้น เป็นตำรับของป้าป๊าคนนี้เป็นคนทำเองเลย เรามั่นใจว่ากับข้าวของเรา3คนจะอร่อย แล้วก็เป็นที่ถูกใจของคนทุกคนทำไม
ต้องกินได้อยู่แล้ว
ได้สิกินได้แล้วก็สนุกด้วยนะครับ จริง ๆ แล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไม่เคยทำกับข้าวกับครอบครัวให้ทุกคนได้เห็นเลย คราวนี้เราทำกับข้าว3คนจริง ๆ เพื่อเป็นการยืนยันว่าครอบครัวของเราเป็นครอบครัวคนปรุงอาหารแล้วก็อารมณ์ดีนะครับ
ส่วนวาไรตี้เกมโชว์ก็มีรายการใหม่มาเสริมทัพความสนุก ทั้งมหัศจรรย์พันกาย เกมโชว์เกี่ยวกับสุขภาพและสาระความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ รวมทั้งเรื่องใกล้ตัวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ รายการเขย่งก้าวกระโดดของคลื่นซีด 97.5 FM ที่ได้ 3 ดีเจสุดซี้ดดีเจดอทข้าวฟ่าง และดีเจเดย์มาอัปเดตเทรนด์ใหม่ล้ำยุคในทุกๆด้านที่วัยรุ่นอยากจะรู้ ทุกคืนวันพุธเวลา 5 ทุ่มครึ่งค่ะ รวมถึงรายการโทเร่เกมพีระมิดปริศนาของพิธีกรคู่ซีวิลลี่และเสนาหอยค่ะ ที่แค่เห็นชุดก็การันตีว่า ถ้าคุณผู้ชมเปิดหน้าจอ Modernine ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งจะต้องสนุกอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นการร่วมงานครั้งแรกระหว่างกันตนาแล้วก็ ลัก666นะครับกับบริษัท
ครับแล้วก็มีนิปปอนทีวีเข้ามาด้วยนะฮะเป็นเจ้าของ
ครับ
format ซึ่งรายการใหญ่สนุกสนานมากเป็นการเอาเกมโชว์ทั้งหมดกี่ฉากนะ
ครับ 6ฉากด้วยกันที่เป็นการแบบ adventure นิดนึงแต่ผสมกับสาระความเรียนรู้แล้วก็อะไรซึ่งเราไม่เคยทำที่เป็นสาระเราก็จะทำกันณที่นี้ครับคุณ
และ Modernine TV ก็ยังมีซิทคอมแสนสนุกรสชาติอร่อยอย่างเรื่องคัพเค้กรักล้นครีมของค่าย Workpoint นะคะ ที่มีทัพดาราสวยหล่อกระโจนลงจอเสิร์ฟความสนุกให้แฟนๆกันเพียบ ทั้งจุ๋ยรัตยา โบวี่อัธมา แมทธิวดีน และอีกมากมายค่ะ รวมถึงซิทคอมสุดหรรษาหมัดเด็ดเสียงทองของผู้จัดหน้าใหม่หนิงปณิตาและนีโน่เมทินี ที่ขนทัพนักร้องลูกทุ่งมาลงจอแก้วเพียบ ทั้งไผ่พงศธรหญิงลี ตั๊กแตนชลดา ออฟสุพนัทพบกับพวกเขาได้ทุกวันเสาร์เวลาดีๆ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้นะคะ เป็นละครที่ต้องถูกใจแฟนๆทุกคนแน่นอนยิ่งอยู่ในช่วงสภาวะตอนนี้เนาะมาผ่อนคลายความบันเทิงด้วยละครเรื่องนี้ มีอะไรให้น่าดูเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ เพราะว่าในตอนที่เราแบบเล่นกันที่ว่าก็ฮากันเองแล้วอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการร้องเพลง แต่ต้องมาดูว่าการเล่นละครของพวกเขาเหล่านี้เป็นยังไงต้องบอกว่า มันเกินความคาดหมายจริงๆ
สำหรับช่วงข่าวทาง Modernine TV ก็เพิ่มความเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ ทั้งคุยขโมงข่าวเช้ารับไก่ขันตี 5:30ก่อนรายการตกมันบันเทิง ทั้งยังเสริมทัพด้วยรายการข่าวโฉมใหม่ Nine Speed ที่จะเกาะติดทุกสถานการณ์ข่าวตลอดทั้งวัน รายงานสดทันที รวมถึงช่วงข่าวเที่ยงสุดสัปดาห์ ที่จะได้พบกับ 2 พิธีกรคู่ขวัญกัมพูรัชนี ที่จะมาพร้อมกับลีลาเสนอข่าวในสไตล์เฉพาะตัวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าผังรายการใหม่ของ Modernine TV ของเรานั้น อัดแน่นไปด้วยรายการคุณภาพจริง ๆ นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถพบความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้นะคะ มกราคมปีหน้านี้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณพี่ฝนด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ สามารถติดตามความเข้มข้นทั้งหมดนี้ได้นะฮะทาง Modernine TV 1 มกราคมเป็นต้นไปครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เมาส์มอยซอย 9 นะฮะ